ตตาญาติโยมแล้ว ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว สาธุท่านเทวดาเมตตาแล้วเทวดาทีมงานน้อยใหญ่เสด็จมาแล้ว ท่านเทวดามาแล้ว มาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วเทวดาทุกท่านทุกองค์จงเจริญ ขอเชิญท่านเทวดาเสวยน้ำชา อ้าวบัดนี้ ถึงกาลเวลาแล้ว <coughs> รายชื่อ อ่าบอกไปเลยชื่ออะไรจ๊ะ
กับผมนายธนกิจบุญมาสิริครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
วันนี้จะมาสื่อเอ่อ ถึงแม่ที่ที่ที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
ชื่อ โยมแม่ แม่ชื่อนาง
ชวีบุญมาสิริ
โยมแม่ชื่อนางชวีบุญยศิริ
บุญมาครับ บุญมาสิริ
บุญพาเหรอ
บุญมาครับมา
บุญมาสิริ อายุเท่าไหร่ตอนได้เสียชีวิตไป
แปดสิบเก้าครับ
อายุแปดสิบเก้าปี ตายไปแล้ว
ครับ ห้าปี
ห้าปีท่านเทวดา แม่ชวีนางชวีบุญมาสิริ ตอนนี้อยู่ที่ใดหนใดสุขหรือทุกข์
ชื่อชวีใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วชวี
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนา
แปดสิบเก้าปี
ตายไปกี่ปีแล้วค่ะ
ห้าปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
ชรานอนติดเตียงนอนติดเตียงมากี่ปี
แปดครับ
นอนติดเตียงมาแปดปีเลย
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำครับ
ทำอาชีพอะไรหนอ
ทำสวนครับ
ทำสวนเกี่ยวกับ
เป็นเกษตรกร
เกษตรกรปลูกผลต้นไม้
ครับ ครับผมก่อน ก็ถ้าเป็นช่วงสาวๆเขาก็ค้าขายภู
ขาขาหมู
ภูภูภูที่กินกับหมาก
หมาก ครับ
ใบพลู
ครับใบพลูครับ
อ่า ทำอาชีพไม่เกี่ยวกับสัตว์เลย อยู่กับต้นไม้มาตลอด
ไม่เกี่ยวกับสัตว์ใช่ไหมท่าน
แต่ก็มีบ้างนะครับ อย่างเช่นเออ
แต่ข้านั้นเห็นเขาเป็นปลาแหละนะ
ครับก็ก็เรื่องทำปลาให้
ใช่แล้วแหละค่ะ
ครับ
ปลาตะเพียนด้วยหนาท่านเอ๋ย
คือ คือเขาเขาเป็นสะใภ้คนจีนเขาก็มี
อ๋อเป็นที่บ้านคนจีนเหรอ
ครับก็มีหน้าที่ เออ
ทำให้ครอบครัว
ครับ
แล้วเลี้ยงขายด้วยเปล่า
ไม่ครับ
แค่เลี้ยงเอากิน
ครับ
จับกินจับต้มจับ
ครับ ก็เป็นอาหาร
อาหารเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่
ครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ยังเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละหนา ยังเกิดเป็นปลาอยู่ราคา เป็นฝูงปลาหนาแหละท่านแล
อ้าวนางชวียังเป็นปลาอยู่เพราะหน้าที่ลูกสะใภ้ต้องทำให้ครอบครัวสามีใช่ไหม
ครับ
อ้าว ก็ลูกจะขอชดใช้ทดแทนบุญคุณมารดาด้วยวิธีไหนได้บ้าง
จะทดแทนใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
จะเอาบุญให้แม่ใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
กตัญญูใช่ไหมเล่าค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ห้าสิบวันหนาได้ไหมเล่าแล
ได้ครับ
ก็ตอนอยู่ห้าสิบวัน โอเค แม่จะได้พ้นจากการเป็นปลา อยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่สมุทรสงครามครับที่เดิมที่
คือ
ใช่แล้วเห็นเป็นแม่น้ำท่าน
ตอนแม่สาว
สมุทรสงครามครับ
เอ๋ย เป็นป่าละมอเลยนั่นแหละหนา
อ๋อ
เป็นลูกจากหรือลูกอะไรล่ะค่ะ ข้างคลองหนานั่นแน่
ครับ ก็อยู่สมุทรสงครามก็มีมัน
คลอง
มีคลองมีต้นจากมีอะไรเพราะมันน้ำกร่อยครับน้ำน้ำเค็มมันเข้าถึง
คลองที่ติดกับชายทะเลครับ เป็นน้ำกร่อยอะครับ
อ๋อ ก็ตักกินแถวนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ได้ตักขาย
ครับไม่ได้ตักขายก็หาหาหาเฉพาะเป็นอาหาร
อ๋อ
แต่ทำมามากมายแหละท่านเอ๋ย ทำมาหลายปีเลยนั่นแหละหนะ
ครับ
กรรมคือกรรมนั่นแหละค่ะยังดีกว่าลงนรกหนาใช่ไหมแล
ครับ
อ้าวดีแล้วอ้าวห้าสิบวันแม่ต้องการอะไรบ้างแม่ชวี
ครับ
แม่ชวีใช่ไหมท่าน
ใช่
ใช่ครับ
ชุดขาวสองชุดนั่นแหละหนะ หนังสือสวดมนต์หน่อยแหละครับ นี่แหละนะอยากสวดมนต์ได้นั่นแหละ
ไม่ค่อยได้สวดเท่าไหร่ใช่ไหม
เขาก็สวดอยู่นะครับ ตอนเช้าขึ้นไปถวาย
สวดตอนเช้า
ครับ
นิดหน่อยตามภาษา
แต่ทำหน่อยไงเล่าท่านเอ๋ย
คือตอนเช้าถวาย
อยากมีมากเลยนั่นแหละ
พระครับ พระพุพระพุทธตอนเช้าแม่ก็ถวายแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะไปสวดมนต์ ที
เอ่อ่
วัดอะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
เอ่อตอนบั้นปลายชีวิต
บ้านปลายพอติดเตียงแล้วไม่ได้ไปครับนอนติดเตียงอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ไปแล้ว อ่า
ก็นั่นแหละท่านเอ๋ย เพราะใจเลยผูกตรงนี้นั่นแหละนะ จึงอยากถวายหนังสือสวดมนต์นั่นแหละครับ เพื่ออยากสวดนั่นแหละนะแหละท่านแล
ยังติดใจเรื่องการสวดอยู่
เล่มพอไหมครับกี่
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
กี่เล่มขอรับ
เล่มเดียวก็พอแหละท่านเอ๋ย
ครับ
นี่ไทยแก้ให้พ่ออยู่
ผมยังผมยังไม่ได้แก้ผมแก้ให้ตัวเองครับ
แล้วเช็คพ่อไปยัง
ยังครับเออเมื่อกี้แม่บอกว่า
ก็
เออให้ให้ทีละคนครับถ้าถ้าเยอะแล้วเดี๋ยว
ทีละคนดีกว่าครับ
เอาแค่
มันจะ
จบแม่แล้วเดี๋ยวค่อยมาสืบพ่อที่หลังครับ
แม่ก่อนอ่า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 จะได้แยกคนละบัญชี
ครับ ครับ
อ้าวชุดขาวหนังสือสวดมนต์ต้องการปล่อยสัตว์หรือเปล่า
ปล่อยสัตว์อยู่แล้วท่านเอ๋ย สังฆทานเลยเป็นผักนั่นแหละหนา ปล่อยสัตว์นั่นแหละครับ ปล่อยปลาหนาให้เป็นร้อยตัวแล
ร้อยตัวไหวเปล่า
ได้ครับ
ปล่อยให้แม่แม่ไปกินเข้าไปเยอะ
ครับ
ร้อยตัว โอเคพร้อมจะบวชเมื่อไหร่
ก่อนวันที่สิบกันยาครับ
สิบกันยา
ก่อนก่อนครับภายในวันที่สิบเนี่ย
ก่อน ช้าสุดวันที่สิบเดือนกันยา
วันที่สิบครับ ครับ
อ่าเรียบร้อย จะได้หมดเวรหมดกรรมแม่จะได้ไปเกิดสักทีหนึ่งอ่าเรียบร้อยไปได้